ตอนนี้ดีก็เป็นอย่างก็เป็นอย่างพอแล้ว พยายมาเฮ็ดแน่โอ้ยพยายมาเฮ็ดแน่พยาย พยายพยายเบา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 โอ้ยลูกสาวควายเป็นยังโอ้ยลูก
น้ำเดิน
ไม่ยังมา แม่ยังเนี่ยจะเป็นยัง โอ้ยโอ้ย โอ้ย มันจะตายแล้ว
หัวเข่า หัวเข่าขึ้นครับใจเย็นครับใจเย็น เห็นหัวเด็กน้อยแล้วครับ เห็นหัวเด็กน้อยแล้วครับ ค่อยเบงครับค่อยเบงค่อยเบงครับค่อยเบงครับใจเย็นครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงคุณอาเรียกออกคุณอา มันเจ็บข้างแค่ มันเจ็บข้างแท้มันสิเป็นยังไงบ่ดีพ่อใหญ่
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้แล้วออกมาแล้วครับ
โอ้ยตะโขนมึงเป็นยังไงโอ้ย
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ตะโขนตะโขน
เห็นหัวแล้ว เห็นหัวแล้วครับ เบงเบงอีกแป๊บเดียวครับอีกแป๊บเดียว เบง
โอ้ยตะโขนตะโขนตะโขนนั่นพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่เร็วๆมันมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงแล้วเนี่ย
ใช้จะเดือใช้จะเดือใช้จะเดือชุดยางแดง
โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เป็นยังไงล่ะพ่อใหญ่เป็นยังไง เป็นยังไงพ่อใหญ่เป็นยังไงเป็นยังบ่เป็นยังบ่เป็นยังบ่ เป็นยังบ่เป็นยังบ่
ยี่สิบสี่นี้เด็กได้คลอดออกมา ปลอดภัย แล้วมีเสียงร้อง ขอเจ็ดเร่งด่วนเลยครับขอต้องแปด
เด็กปลอดภัยแล้ว
ตัวแดงดีครับปลอดภัยแล้วครับ ยี่สิบสี่นี้ ที่มาท่านส่งผู้ป่วย
อ้าวเดี๋ยวอยู่ก่อนนะคะเดี๋ยวทีมกำลังจะมาถึง
ครับผมขอบคุณครับ บ่เป็นหยังละปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วบ่เป็นหยังละ
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆ
ครับครับครับ
เป็นยังไง ตวงไป ตวงไปตวงไปตะโขบตวงไป
เป็นไง หายใจลงยัง
ปวดท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับครับคลอดแล้วคลอดแล้วครับ
ก็ตามแล้วแต่
ลูกก็ปลอดภัยแล้วครับ เสียงห้องเสียงเด็กห้องแล้ว
มีอะไรอีกคะ
มี
เด็กมาแล้วใช้ดีใช้ดีครับ
หัวเข่าต้องหัวเข่าต้อง
เป็นไงตะโขเป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นยังไงล่ะมันก็มาสัมผัสจากเทียแล้วพ่อใหญ่
มีมีมีลูกของแม่แล้วครับลูกของแม่แล้ว
เป็นยังไงเป็นยังไง
ลองหรือลก
เป็นยังไงเป็นยังไง
ลก
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
เดี๋ยวตาไม่ได้วะ
เดี๋ยวลูกออกยัง ลูกลูกออกแล้วเอาเอาถุงพลาสติกมาใส่หน่อย ถุงพลาสติกถุงพลาสติก
พ่อใหญ่เลี้ยงใจหลานนี่หลานพ่อใหญ่
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แข็งแห้งดีเป็นแม่ยิ่งเป็นแม่ยิ่งเป็นแม่ยิ่งแข็งแห้งดี
เดินทางนะคะทีมยังไม่มา
ยังไม่มาใช่ครับ
ตามมาบัตรเข้ามา
โอ้ยเป็นยังไงเนาะเป็นยังไงเนาะ
เป็นยังไงโอ้ยพี่หลานเขาเป็นยังไงนี่ลูกสาวเขาเป็นยังไงพ่อใหญ่
เป็นยังไง
คือเป็นติดติด
มันคือห้องอยู่ด่ามันคือห้องอยู่ มันคือมาต้องห้องกับเทีย เป็นยังไงตามันก็บ่เหมือน
มันคือตาบ่มืดมันเป็นยังไงนี่มันเป็นยังไงเป็นยังไงเนาะที่ตะโคบน้องปล่อย
มันต้องดัน
ตาคนมันเป็น
มันต้องดัน
ตาโค
ตะโคบมันเป็นยังไง
มันเขาบ่ ตาตาโคมันก็ต้องตา ตาโค
ขอ ว่าเจ็ดคนเร่งด่วนไหมครับ
โอเคกำลังจะมาถึงนะคะดูแลคนไข้เบื้องต้นให้ก่อนค่ะ
เป็นยังไงล่ะมันเป็นยังไงล่ะ
มันเป็นยังไงนี่
ของเด็ก
เลือดเลือดเท่าไหร่ไปเลือดเท่าไหร่ไป
ถ้าเกิดหายใจบ่อิ่มเดี๋ยวเพิ่มเติมไปสายออกซิเจนซอยรอเลย
เลือดแม่เลือดแม่เลือดมันเท่าไหร่ไป
ไปอยู่
เลือดเท่าไหร่
เลือดคือมีเลือดอยู่
อ่า ใส่สายออกซิเจนเลยครับเปิดอะไรอะไรบอก
ที่ขอนแก่นเลย
เด็กเด็กมีใครคนอยู่ใช่ไหม
ครับมีครับ ขึ้นลงมาข้างล่างก่อน ปั๊มลงล่าง
เป็นไงเป็นยังไงเด็กหน่อยโอ้ยโอ้ย
เบื้องไกลไม่ได้ตายไม่ดีต้องตัด
ลบออกหรือยังคะ ออกแล้ว ปกติอยู่แม่นบอ
ครับปกติ
ดีอยู่แม่นบ่ล่ะ
ดีแดงแล้ว
คือบ่ให้
ลบออกมาแล้ว
หายใจครับ
เปิดเท่าไหร่ เปิดสาม
สามถึงสี่
โอ้ยไปเห็นหยังเนาะแต่มัน
ปกติไหม
เป็นหยังบ่จ้ะ ไปเห็นหยังจ้ะไปเห็นหยัง
พอดีเลือดออกหลายก็เลยซอยหายใจออกซิเจนนิดนึง ปลอดภัยแล้วครับพอดีที่แมทบ้านของเมืองเมืองพ้นจะมาซอยอยู่ครับ
จ้าจ้า
ผม
โดน
ผมเป็นในป่าเบื้องต้นเดี๋ยวฮอดแล้วครับ
โดนบ่จ้ะ ร้านไปเป็นหยังบ่
เป็นหยังฮอดแล้วครับฮอดแล้ว
ที่มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เด็กก็ปลอดภัย
แม่มันก็บ่เป็นหยังมันบ่อีตะโคบนี่
ครับบ่เป็นหยังครับ
ตะโคบ